พบกับพ่อหลวงหวินนะฮะหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสำราญราษฎร์ด้วยนะครับพ่อหลวง
ครับ
อุปสาหกรรมเมืองเนาะพ่อหลวงเนาะ
อู้เมืองอู้เมือง
อุเมืองหลวงแปลงทีเดียวเลยสองการเนาะเห็นการหนึ่งปุ่นสีส้มเนาะ
ครับ
อีส้มจอดอยู่ปุ่นอยู่ในประโคปุ่นดูหมาล่อดิ โอ้โหนี่ขอบอย่างนี้พ่อหลวง
อันนี้ขอบซาวครับ
ขอบซาว
ครับ
ถ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้ายาตก 5-6 ปันอยู่เนาะแล้วนี่เนาะผ่านไปไหนครับ
ยังไม่ได้ทำนะครับงบหมด
ผ่าน งบหมด <laughs> ใครนะพ่อหลวง
หลังคาเฉพาะแผ่น2,800
เฉพาะหลังคาส้มนี่นะ
เนี่ย 2,800 ออกแบบ
2,800แบบฮือเขา แล้วก็
ตัดมุมโค้งนี่แล้วก็เขาตัดเป็นแผ่นมาเอามาโค้งใส่เนี่ยเอาโค้งนี่ตัวเนี่ยโค้งไปเลยเชื่อม
เราเชื่อม นี่ เขาเชื่อมได้เล
ตัว
แล้วก็มีการยึดหัว
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ฝังนะครับนี่
ครับเกี่ยวฝัง
ครับเกี่ยวฝังเลยฮะเห็นไหมฮะนี่อย่างมาจากรถไถเนี่ยมันสีงาม <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปนี้พรรธน์พล คนรากหญ้าวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสันปลาเหมือดตำบลสำราญราษฎร์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับวันนี้ผมเดินทางมา รีวิวรถไถดัดแปลงของพ่อหลวงหวินนะฮะ คันนี้คันเขียวครับเขียวเหนียวหนี้นะ <laughs> แปลกใจเหมือนกันนะครับว่า เวลารถสีเขียวเนี่ยเขาทำไมจะชอบว่าเขียวเหนียวหนี้หรือว่าเขียวเหนียวซับนะก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงคันนี้เป็นคันที่2ของพ่อหลวงนะฮะอีกคันแรกที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อ ช่วง ต้นปีที่แล้วนะฮะก็ ไปรีวิวแล้วแต่ว่ายังถ่ายไม่ได้ตอนนั้นนะ <laughs> พรรธน์พลก็เลยไม่ได้เอาลงเท่าไหร่วันนี้จะมารีวิวทั้ง2คันเลยนะครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสียังเขียวฮะเขียวยังเหนียวนี่อยู่เลยนะเพราะว่ายังไม่ได้ลงดินยางนี่ยังเป็นยางใหม่เลยฮะสียังไม่ได้ลงดินเลยพ่อหลวงวินบอกว่ารอพรรธน์พลมารีวิวก่อนค่อยเอาไปลงนานะถ่ายผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรขอให้มารีวิวก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ผ่านรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าปรับกันใหม่ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปที่พรรธน์พลนำเสนอเป็นคลิปที่ดีเป็นคลิปทางเลือกให้กับเกษตรกรและอีกอย่างครับอย่าลืมนะครับตอนนี้พรรธน์พล คนรากหญ้าเปิดเพจของ Facebook ใหม่แล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบชมวิดีโอใน Facebook นะฮะเข้าไปชมได้ที่พรรธน์พล คนรากหญ้ารถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะก็ จะทำทั้งสองอย่างร่วมกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้เป็นโครงอะไรแล้วการทำงานเป็นยังไงให้ไปดูใกล้ๆกันก่อนรีวิวเสร็จแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูการทำงานจริงวันนี้จะเอาไปลงขี้โคลนเลยนะวันนี้เห็นสวยๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวสักพัก ดูอาการว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> จะอยู่กลางนาเหมือนกับไอ้คันส้มหรือเปล่า7 วัน 7 คืน <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
One, two, three, come on!
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับพ่อหลวงหวินนะฮะหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้าน เป็นทั้งอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสำราญราษฎร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับพ่อหลวง
สวัสดีครับ
อุปสาหกรรมเมืองเนาะพ่อหลวงเนาะ
อู้เมืองอู้เมือง
อู้เมืองว่าถ้าว่ามาล้ำมาแรงนะครับพ่อหลวงการนี่เนี่ยมาเมินหรือยังครับนี่
เข้าไทยไป โอ้ได้เกือบปีแล้วครับนี่
อยู่กาปี <laughs> 2 ปี <laughs> ปี2 ปีเนาะ
ครับ
เพราะว่าพ่อหลวงแปลงทีเดียวนี่สองการเนาะเห็นการหนึ่งปุ่นสีส้มเนาะ
ครับ
อีส้มจอดอยู่ปุ่นอยู่ในประโคม <laughs> นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้พ่อหลวงพาไปชมพ่อหลวงครับไอเดิมทีเนี่ยมันเป็นโค้งอะไรอย่าง ม่วงๆนี่น่าจะเป็นอะไรอย่างเหรอ
บางค่า
บางค่าเพาใหญ่หรือเพาน้อยครับ
ครับ บางค่าตัวนี้เป็นเผากลางเผาค่ามันจะมีอยู่สี่รุ่น
สี่รุ่น อันนี้เป็นรุ่นไหน กี่เกียร์
อันนี้ก่อนสี่เกียร์
อ๋อเป็นสามเกียร์
ครับ
สองเกียร์เดินหน้า
ตัวนี้เป็นเผากลางๆหน่อย แต่รอบนอกนี่มันจะเต้ากันหมดนี่บางค่า
ครับ โอ้โห
เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อนี่มันเต้ากันหมด แต่แขนในมันบ่ได้มัน
อ๋อตัวเสื้อนี่มันเท่ากันหมด
เสื้อนี่นะเสื้อนี่มานี่นะ
อ๋อตัวแกนเพาเพ่ตัวนั้น
ตัวปลายแขน
อ๋อ ที่เขาว่าเพาน้อยเพาใหญ่อยู่มันอยู่ที่เพาอยู่ตรงในมัน
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเพานั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เรียกกันเนาะเพามันนี่เนาะ
ครับ
แม่นก่อนเนี่ยที่ว่านี่เนาะ
ครับ
อ๋อ
แกนเผาตัวเนี้ย อันนั้นมันจะน็อตใหญ่ ตัวรุ่นใหม่นั่นนะ
ครับ อันนี้ปหลวงได้ต่อก่อน
เออไม่ได้ต่อ
ปกติมันนี่มันห้าหูแม่นก่อน
ห้าหู
อ๋อของบางค่านี่
เนี่ยของเดิมเนี่ยห้าหู
ห้าหูอ๋อ
ครับ ตัวนี้เป็นห้าหู
โค้งของบางค่าเนาะเคียงนี่เป็นเคียงคูโบต้า
ครับ แค่ทีงานที
ZT ไอRT กะอยากให้ได้ ZT <laughs> นี่ดูหมาล่อดิ โอ้โหนี่ขอบอย่างนี้ปหลวง
อันนี้ขอบซาวครับ
ขอบซาวเป็นมันเป็นกระทะอย่างนี้
กระทะรถ10 ล้อ
โค นะกระทะรถ10 ล้อ
900 900
ยางเก้านะครับท่านผู้ชม ยางเก้าแต่ว่า
กระทะ20
เอาไปอัดดอกมาใหม่นะ
ครับ
มองดูคล้ายๆกับรถไถใหญ่เลยปะหลวง
เท่า36เลย
36เนาะ
ครับ
ผมว่ามันใหญ่กว่า36ก่อนความยาวนี่นะ อันนี้อย่างนี้สี่หูนี่
สีหูนี่คือยืดเวทครับไอ
อ๋อยึดใบพาย
ใบพาย
อ๋อใบพายใบพายอยู่ไหนอ๋อ
ใบพายใส่กันพูดละอันนั้นมีฮะเนี่ยชุดหนึ่งเดี๋ยว
อ๋อเอาไปใส่ สีส้ม
ครับ
ไปใส่ส้มเนี่ย
แต่มันแห้งนักนะใบพายที่เอาใส่นี่กุดหมดเลย
อันนี้ เส้นกี่บาทพ่อหลวง
ตอนที่ซื้อจะ2,500 บาทอะ ต่อเส้นอะครับยางรอยางรอ
เส้นละต่อเส้นนะ นี่เป็นยางรอเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้ายางตก5-6 พันอยู่เนาะ
ครับ
โอ้โหนี่
7-8,000อยู่ก็มีเนาะ
ตัวพยางของตัวแท้มันนะมันเกี่ยวกับยางในก็ผ้ารองคอนะ
ครับ
นี่สองเส้นนี่กูนี่จะได้ก่อน
ยาง 5,000 เนาะ
ครับ
ผ้าพันคอชุดละ 1,000
ชุดละ 1,000
ต่อล้อ ผ้าพันคอกับยางใน
ยางในออกเป็นชุดเลย
ครับ
ก็คือ
1,000
1,000 กับ 2,000 เป็น 6,000 ละ กระทะแหมเหรอ
กระทะนี่แก่น 500 ทำนี่แหม 800
1,300 1,300 6,000 7,300 ตก 7,300 ยางหลัง
ครับ
ยางหน้านี่เหรอ
หน้าเส้นละ 2,000
ยางหน้านี่เส้นละ 2,000 ซูเปอร์สโตน ซูเปอร์สโตนนะ ขอบ
อันนี้ 10 ยันน่ะ
อันนี้ขอบอย่างขอบ 14 กะ
ขอบ 14
หกหู
หกหู
อ๋อ เป็นกระทะของรถอย่างมิตซูหรือว่าโตโยต้า
โตโยต้าก็ต้องเป็นโฟร์วีล ถ้าธรรมดามันจะมีห้าหู อันนี้มันจะมีหกหู
นี่ดูฮอยนี่มันยังบ่เคยลงดินเลยนะปู่หลวง ใหม่
ครับ ใหม่เอี่ยม
นี่ทำเซ็ตใหม่ๆ เลยไหมก่อ
เซ็ตใหม่ๆ
แล้วนี่นะ ผานไปไหนครับ
ผานยังไม่ได้ทำนะครับงบหมด
ผาน งบหมด
งบหมด
งบหมด บ่เป็นหยัง ไปเอาผานอีส้มมาใส่ก่อน รถปู่หลวงมีสองคัน
ก็พอดีกันก็อีส้มมาก่อนล่ะ
เลี้ยงหมูนะ แต่ว่าวัดเต้ากัน แต่ว่ามันเนี่ยกะ องศามันน่ะ มันจะได้กัน
องศา องศามันจะบ่ได้
เนี่ย โอ้โห เสื้อออฟกายอะ อ้ากะกว้าง
อันนี้หลังคานี่เต้าใดนะป้อหลวง
หลังคาเฉพาะแผ่น 2,800
เฉพาะหลังคาส้มนี่นะ
เนี่ย
2,800
2,800 อันนี้ 2,300
2,300 ไปนะ
อันนี้รู้สึกว่าเส้นละ 400 หรือ 300 นะ
5,000 5,000 เอสก็ โอ้ เกือบ 6,000 เนาะ
ครับ
อันนี้แม่นก่อ อันนี้เฮาแป๋งเอง
อันนี้ทำเอง
อ๋อ
ดัดเอง เข้ารูป
อันนี้แป๋งเอง แล้วอันนี้เหรอป้อหลวงเนี่ย นี่ป้อหลวงแป๋งเองก่อ
อันนี้
เหล็กหนานะครับท่านผู้ชม หนามากเลยเนี่ย น่าจะประมาณ 3 มิล กี่มิล 3-4 มิลเนาะ
น่าจะ 3 มิลนะ
3 มิล มันแข็งเลย ขึ้นไปยืนนี่ยังได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้จะได้ก่อป้อหลวงออกแบบหื้อเขา
ออกแบบ ตัดมุมโค้งหื้อ แล้วก็หื้อเขาตัดเป็นแผ่นมา เอามาโค้งใส่เองเนี่ยเอาโค้งหื้อตัวเนี่ย
แล้วเชื่อม เชื่อมนี่ เชื่อมนี่เขาเชื่อมเอง
เชื่อมเอง
อ๋อ ก็คือหื้อเขาเนี่ยตัดเป็นโค้งแบบนี้เลยไหมก่อน
ครับ
แล้วก็เอา
อันนี้นี่มันมาตรง แต่นี่เขาดัดโค้งของ
อ๋อ แล้วตัวนี้เนาะ อย่างแบบมุมพวกนี้แล้วเขา นี่เขาเชื่อมเองมันก่อน
เชื่อมเอง
อ๋อ
แล้วก็ดัดฉากค้ำหั่น จริงๆ บ่ค้ำก็ได้นะ แข็ง
ครับ แข็ง แล้วยิ่งเอาเหล็ก 6 หุนเนี่ย อันนี้บ่ 6 มิลเหมือนกันเนี่ย
6 มิล
โอ้ อันนี้น็อตขาวพร้อมนะ
ครับ น็อตสแตนเลส
น็อตสแตนเลส
ตัว
แล้วก็บ่มีการยึดหัว
ครับ
นี่ดูครับท่านผู้ชมนี่ ฝัง ฝังนะครับ นี่
ตาบเกลียวฝัง
ตาบเกลียวฝังเลยฮะ เห็นไหมฮะนี่ นี่ ตาบเกลียวฝังทุกตัวครับน็อต
ขานี่ของรถไถคูโบต้า
อันนี้เอาของคูโบต้าเลย แขนแขนลุ่มนี่นะ
ครับ ครับ
ตัวบนเนี่ย ตัวบนนี่แป๋งเอา
ตัวบนนี่ทำเอง
อ๋อ
ตรงกึ่งตัด
โอ้
ดัดพร้อม
น่าจะทนทานมากเลยเนี่ย แล้วก็มีโซ่ด้วยเนาะ
มีโซ่ ดึง
โซ่กันแกว่ง
ครับ ดึงซ้ายดึงขวาได้
เวลาเราจะปัดซ้ายเหรอ
เนี่ยเอาดึงไปได้ครับนะเวลาเอาปรับนี่
ยังไง อ๋อ เฮาคลายตัวนี้แล้วก็ไปดึงตัวหัน
เอาโยกได้ครั้บ ครับ
อ๋อ ผมนึกว่าปัดซ้ายไม่ได้ท่านผู้ชม
โยกได้
โอ้โหแล้วนี่ผ่านไถนี่หน้าอย่างครับ
หน้า
หน้า18หรือว่าหน้าซาว
18 18
18กะ
ครับ
โอ้นี่ใหม่
อันนี้เสริมใหม่
ใหม่เอี่ยมเลยนะ
อันนี้ใหม่หมด
อันนี้ก็อันนี้ตัวใหม่ อันนี้เชื่อมใหม่กะ
อันนี้เสริม
มาถึงเลย
คือมันหมดไปครับ แล้วก็ตัดวงมาเสริมใหม่
อ๋อเอาเอาแต่ตัวนี้เป็นตัวเดิม
คือมันใหญ่ ครับ
ตัวนี้เสริมใหม่ อันนี้มันสีส้มแต่สติ๊กเกอร์เนาะ
เกิดสะท้อนแสง
มันเป็นคนละสี นี่จำอย่างมาจากรถไข่เนี่ยมันสีงาม
<laughs>
อ๋อที่ปหลวงว่านี่ไอ้อย่างก่อนตัวสแลก
สแลก
ไข่สแลกแหนบ
รถโฟวิน
เอามายึดนี่เลยเขาไม่ต้องใจแผ่นตัวนี้มา
ครับ ครับ
มันมีผลกับบ่มีผลเนาะเพียงแค่ว่ามันยึดให้มัน
มันได้มีผลมันขันง่ายกว่าครับ
ขันง่ายอ๋อ
น็อตข้างเดียวมันต้องไปจับมันนะ บางทีถ้าเอาน็อตร้อยอย่างเงี้ยมันต้องกุญแจบนล่างอันนี้มันต้องเลยเสียบ
เฉพาะผ่านนี่พ่อหลวงลงทุนไปเท่าใดเนี่ย
ขานี่คือตัวหนึ่งกับใบนี่รู้สึกจะ 2,000 กว่าบาท
ชุดนี้เลยทั้งชุดเลยตั้งแต่ตัดตั้งแต่ตัวหันมานะทั้งผ่านนะ ผ่านไทยนะ
น่าจะไปหลายพันอยู่ครับเนี่ย
ถึงหมื่นก่อน
น่าจะเกือบอ่ะ
เกือบนะ เพราะใบผ่านตัวนี้มันน่าจะ ตัว200ไป300กะ
ไม่ใช่ใน700-800กันเนี่ยใบน่ะ
สี่ใบเนาะ
ครับ
สี่ใบ
เต้านี่รู้สึกจะ1,600นะ
อะคะ
เต้าเนี่ย
บอกกา ตัวนี้ตัวเดียวนี่นะ
ครับ ต่อเต้าเนี่ย บนห้องเต้านะไม่นะ
ของใหม่อะ 1,600หรือเปล่าไปถึงแล้วก็มา250น่าจะได้สอง
เต้าใหม่ มีแต่อันเนี้ยเก่า
อันนี้ผมมีสปริงนะแค่รถใหญ่เลยเนาะ แล้วมันจะยืดหยุ่น
เอาลองสไตล์รถใหญ่ดูแล้ว
มันจะยืดหยุ่นก่อน
ลองดูถ้ามันไหวก็
ต้องลองดูเนาะเพราะว่านี่ยังไม่เกยเนาะ
ครับ อันนี้ก็ยังช่างเนตรว่านะมันต้องเลี้ยงคนทนเนาะ
ถ้าปหลวงถ้าระบบผ่านมันนักปหลวงเขานี่ปหลวง
นี่ช่างเนตรครับ
เอาอันนี้ออกมาเลยนี่
ช่างเนตรวันนี้มากับผม
เอามีแต่ยกอย่างเดียวเขานี่ปหลวงปล่อยมันลง
ช่างเนตรน้ำมัน
มันก็ขึ้นคนเดียวของมัน นี่
เหมือนกับรถใหญ่ครับป้าหลวงแต่ไฮดรอลิกอะ
มันต้องไปแก้อย่างมันเนาะ
นี่
วาว
เอาตัวนี้เข้าตัวเดียวนะคือตัวยก เวลาเขาปล่อย
อ๋อ
ก็คือมันตีกลับไปหาถังน้ำมัน
เนี่ย
อ๋อกลับถังน้ำมัน
ครับ เอาออกเส้นหนึ่งเส้นเดียวไอ้ เส้นตีว่า
เส้นขึ้น
เส้น
เส้นลง
เส้นลงโอ้ยเส้นขึ้นกะ
เส้นลงอ่ะ
เส้นลงอ่ะเส้นลง
เส้นขึ้นเนี่ยเขามีแต่ยกอย่างเดียว
อ๋อแม่ละเส้นลง
แล้วตัวนี้
มันเนี่ยมีผลตอนนี้เขาจะเปลี่ยนล้อนะเขาสามารถกดล้อลอยได้เลย
แม่น
ได้นะอันมันกดมาได้ครับ
แต่ข้อดีของนี่ก็คือข้อดีของมัน
แต่เขาทำคนเดียวเขา
แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องได้เลี้ยง
ถ้าเขา
แบบผมชุดดำมา12,000อ่ะ ใส่สามล้อเนี่ยมันปิดหูไหมหู แล้วแปลงหูลมมาน้อยเดียว
ถ้าเราทำเองขับเองแต่บ่เป็นหยังเราเลี้ยงได้
นี่ครับท่านผู้ชมจะมาดูกันต่อในระบบเกียร์อันนี้มี2เกียร์นะพ่อหลวงนี่เทคนิคการ ติดตั้งเกียร์ของพ่อหลวงเนี่ยอย่างใดครับนี่ อันนี้ โคดมันนี่คือลบตัวนี้มันก็
นี่มันต้องเนี่ยเพราะโครงบางค้านี่มันจะเวียงไก่ครับเนี่ย
อ๋อ
ระยะเกียร์มันห่าง
ระยะห่างระยะเกียร์มันห่าง
มุมนี้ถึงมุมนี้มันจะโจนกันเลย
อ๋อนี่ที่เขาตัดเนี่ยก็คือว่าเขาตัดลบตัวนี้มันก็
ครับ
อ๋อนึกว่าทำเป็นศีลไม่ใช่ <laughs> มันศีลนะตัดลบนะ
ตอนแรกไม่ได้เอาไว้ล่างนี่ก็ดีอะ
อันนี้นะ แล้วอันนี้ หลวงพ่อปิดนะ
ไหนครับ
ข้างนี่บ่ปิดกะ
บะบิดครับบะบิด
เอาไว้โชว์หน่อย
ครับ
เอาไว้เช็ค นี่เกียร์1เกียร์2ครับท่านผู้ชม นี่ระบบลูกเตะ นี่ระบบเป็นระบบลูกเตะไอ้ตัวนี้เป็นสายพานลำเลียงเฉยๆนะไอ้ตัวนี้ลูกเตะนะพ่อหลวงเนาะแม่นก่อไอ้สองตัวนี้ปั๊บบ่ได้นะ
ครับ
ไอ้นี่
ตัวนี้ปรับได้
ไอ้ตัวนี้ตัวปั๊บสายพานตึงนี่ย่อน
ครับ
นี่
ตัวนี้เป็นลูกกิ้งเฉยๆนะประคอง
ตัวนั้นเป็นสายพานลำเลียงอันนี้เป็นลูกเตะ
ตัวนี้ เป็นลูกเตะ
แล้วมีระบบล็อก central lock ป่ะไม่ก่อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปดูระบบ central lock ท่านผู้ชม ระบบ central lock เนี่ย นี่ระบบ central lock นะครับ นี่ <laughs> ผมก็ตอนแรกผมขึ้นไปทดสอบเหยียบเอ๊ะทำไมพ่อหลวงถึงไม่ทำตรงๆมาถึงบางอ้อว่าถ้าทำตรงไอ้ตัวเนี้ยมันตัวเนี้ยตัวปลายเนี่ยมันจะลงล็อกไม่ได้
ล็อกอยู่นี่
<laughs> เพราะว่าพ่อหลวงไม่ได้คำนวณตั้งแต่แรก <laughs> ไอ้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเลี้ยวนะครับ ตัวขวาตัวซ้ายนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นระบบเบรกครับแต่เบรกนี้อ่อนมากเลยครับท่านผู้ชม บางค้า ข้อดีของบางค้านะครับ ก็คือเขาจะมีเบรกเพลา ด้านนอกเห็นไหมนี่เนี่ยตัวปุ่มตรงกลมเนี่ย ตัวเนี้ยน็อตหลวม ครับพ่อหลวงน็อตหลวมเบิ้
หลวงน็อตอย่าหลุดหาย
เอาน็อตมาขันเนี่ยเบิ้กระโต๊ะ นานนะทดสอบเนี่ยครับเนี่ย
มันจะลืมนะ
ฝาเบรก
ฝาเบรก ฝาครอบเบอร์24อะ เบอร์ 26 ครับนั่นแหละ
ตัวนี้เหรอ โอ้
หรือว่าพ่อหลวงเอาไว้ท่านบ่ได้ หรือว่าลืม
ลืม
<laughs> อันนี้เป็นคันเร่งครับท่านผู้ชมนี่ คันเร่ง
เล่นกี่ก็เล่นมืออยู่
นี่เร่งมือครับตัวนี้เป็นระบบคันเร่งมือ อันนี้ก็เป็น คันชักคันส่งโหยังแบบของใหม่ของ ลูกปืนนี่ก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูกหมากนี่ก็ใหม่ครับนี่ก็ใหม่ครับท่านผู้ชม ใหม่ แต่ผมมองดูแล้วนะครับว่าคันนี้น่าจะใส่ ZT 180 ได้แต่พ่อหลวงบอกว่าโหแค่ RT 125 พันนี่แกบอกว่าเหลือเฟือแล้วว่างั้นเดี๋ยว ไปดูจะเหลือเฟือหรือว่าจะไม่เหลือเฟือเดี๋ยวต้องลงกลางนาก่อน จะรู้ <laughs> เดี๋ยวจะนึกถึง ZT 16180 กับยันมา160ตัวใหม่ เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ การที่ รถไถคันนี้คันใหม่ๆเลยจะลองไปทดสอบ แล้วตอนเนี้ย บอกได้เลยนะครับว่านาที่จะไปทดสอบนี่เป็นนาน้ำ ก็ไม่ใช่น้ำเยอะนะครับ เป็นก็คือดินเปียกนั่นแหละนะฮะดินเปียกไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่ามีใบพายอยู่ ใบพายก็เอาไปติดรถอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ